เราก็จะต้อง มารวมใจหยุดนิ่งๆกันอยู่ที่ ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ดตรงนี้นะจ๊ะ ในแง่ของการปฏิบัติจริงๆนั่นนะ ก็ทำเพียงแค่ ทำความรู้สึก ปัจจัยเราอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดในกลางท้อง เพราะเรารู้จัก ฐานที่เจ็ดแล้วว่าอยู่ ตรงนี้ แต่ทำความรู้สึกว่าอยู่ในกลางท้อง แม้จะไม่ตรงกับฐานที่เจ็ดพอดีเลยก็ตาม อาจจะ เหลื่อมซ้ายเหลื่อมขวาหน้าหลังล่างบนบ้างก็ไม่เป็นไร เอาว่าเอาใจเนี่ยมาทำความรู้สึก อยู่ในกลางท้อง แล้วก็กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ เพื่อให้เป็นที่ยึดที่เกาะของใจเรา บริกรรมนิมิตจะเป็นจุดเชื่อมโยงใจให้มาหยุดมานิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เพื่อให้ใจหลุดพ้นจากความคิด ไปในเรื่องราวต่างๆที่แวบไปแวบมานั้น เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นต้องมี บริกรรมนิมิตกำหนดขึ้นมา กำหนดขึ้นมาเนี่ย เป็นเครื่องหมายที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูกที่เจียระไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย กลมรอบตัว คล้ายดวงแก้วกายสิทธิ์ ขนาดก็แล้วแต่ใจเราชอบ อยู่ที่กลางท้องของเรานะจ๊ะ ในตำแหน่งที่เรามั่นใจว่าตรงนี้แหละฐานที่เจ็ด กำหนดบริกรรมนิมิตก็คือการสร้างภาพทางใจ โดยวิธีง่ายๆสบายๆนึกธรรมดาธรรมดา คล้ายๆกับเรานึกถึงสิ่งที่ เรารักเราคุ้นเคย ที่เราเห็นจนเจนตา จำได้ติดตาติดใจนั่นแหละ มาเป็นบริกรรมนิมิต นึกถึงเพชรสักเม็ดหนึ่ง โตแค่ไหนก็ได้ แต่ว่ากลมรอบตัว ไม่ใช่เจรไนไปเหลี่ยม กลม ใสใสใสเหมือนกับเพชรนั่นแหละ สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน ใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ นึกอย่างธรรมดา ง่ายๆ สบายๆ คล้ายกับเรานึกถึงดอกบัวดอกกุหลาบหรือสิ่งที่เราคุ้นเคย นึกธรรมดา ไม่ชัดเจนก็ไม่เป็นไร ชัดเจนไม่มากก็ไม่เป็นไร ชัดเจนได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อน เพราะวัตถุประสงค์เราต้องการให้ใจเนี่ย มา คลอเคลียอยู่แถวแถวศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ให้มาอยู่ตรงนี้ก่อน อยู่ไปนานๆเขาเดี๋ยวมันหยุดเอง แล้วก็ประคองใจโดยบริกรรมภาวนา ภาวนาในใจ โดยเสียงของคำภาวนา ดังออกมาจากในกลางท้องของเรา ภาวนาในใจว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ภาวนาโดยไม่ต้องใช้กำลัง คล้ายๆเป็นเสียงสำนึก ลึกๆละเอียดละเอียด คล้ายบทสวดมนต์ ที่เราคุ้นเคย ดังขึ้นมาเองโดยไม่ต้องใช้กำลัง ในการท่อง ให้เป็นเสียงที่ละเอียด เหมือนมาจากแหล่งแห่ง ความบริสุทธิ์ ที่มีพลังแห่งความบริสุทธิ์ไม่มีที่สิ้นสุด มาขจัดมลทินของใจเรา ให้มันหมดสิ้นไป สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ภาวนาเรื่อยไปจนกว่าใจเราไม่อยากจะภาวนาต่อ อยากหยุดใจนิ่งไว้เฉยๆ ถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้ เราก็ไม่ต้องมาภาวนาต่อ เพราะคำภาวนาจะใช้ทำให้ใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น เราต้องประคองใจ ให้อยู่กับเนื้อกับตัว ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดดังกล่าว นึกถึงบริกรรมนิมิตไปด้วยภาวนาไปด้วย ถ้าใครคุ้นเคยกับภาพองค์พระ แก้วขาวใส เราจะนึกถึงพระแก้วขาวใส แทนดวงใสๆก็ได้ โดยมีวัตถุประสงค์เดียวกันคือ เพื่อใจหยุดใจนิ่งๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นต้นทางที่ จะไปสู่อายตนะนิพพาน ได้ประคองใจกันไปอย่างเนี้ย ภาวนาไปเรื่อยสบายๆแต่อย่ากดลูกในตาไปดู ถ้าเริ่มรู้สึกว่าหัวคิ้วจะย่น ตึงหน้าผากศีรษะ ก็ให้รีบเผยอเปลือกตาขึ้นมาสักนิดหนึ่งปลือตา แล้วก็ รักษา เปลือกตาในระดับนั้น แล้วเริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆส่วนมากมักจะมีอุปสรรค อยู่ สองประการเป็นหลักๆคือฟุ้งกับตั้งใจเกินไปอันนี้จะเป็นหลัก มากกว่าการหลับ หรือความสงสัยอะไรต่างๆเหล่านั้น เพราะว่าใจเราคุ้นเคยกับการคิด คิดในสิ่งที่เราคุ้นคุ้นจนเคยเคยจนชิน เพราะนั้นใจมักจะ ไปสู่สิ่งนั้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องบริกรรมภาวนา สัมมาอรหังเรื่อยไป หรือเผยอเปลือกตาขึ้นมาสักนิดหนึ่ง แต่พอเราหายฟุ้งเราก็ เริ่มต้นใหม่ หรือตั้งใจเกินไป คือพอรู้ว่าเออเห็นธรรมะแล้วดี มีความสุข เป็นอุปกรณ์ในการศึกษา เรื่องราวความจริงของชีวิต ได้ยินคนนั้นคนนี้เขาเข้าถึงกัน เลยอยากเข้าถึงบ้าง แต่อยากมากเกินไป ตั้งใจเกินไป ก็จะทำให้เกิดอาการเกร็ง ตึง เกร็งสังเกตดู มันจะ สภาพใจมันจะทึบตื้อนิ่งๆแต่ไม่ฟุ้ง แต่ก็ไม่มีความสุขอ่ะมันตื้อๆตันๆ นิ้วที่เราวางไว้บนหน้าตักมันจะกระดก ไหล่จะยกท้องจะเกร็ง แล้วก็ มันจะท้อใจอ่ะเพราะเบื่อ ต้องพยายามนั่งนิ่ง เพื่อจะให้ได้สมาธิ อย่างนี้ไม่ถูกหลักวิชานะจ๊ะ แต่ถ้าเรานั่งนิ่งนุ่มเบาแล้วเกิดความสบาย แม้ยังไม่ได้เห็นภาพอะไรก็ตาม ก็ไม่เป็นทุกข์ใจ ยังคงรักษาใจนิ่งๆนุ่มๆอย่างนั้นไปเรื่อยๆ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเวลามันหมด มันผ่านไปเร็วเหลือเกิน และมีบางส่วนของร่างกายเรามันหายไป มือหาย ขาหาย ตัวหายเป็นต้น นั่นก็แปลว่าเรานั่งได้ ถูกหลักวิชาแล้ว ถูกต้องแล้ว พอถึงตอนนั้นก็ให้นิ่งเฉยๆต่อไป อย่าลืมตา อย่าขยับตัว แล้วก็ไม่ต้องกลัวอะไร บางครั้งก็ตัวยืดบ้าง ย่อบ้าง ใหญ่บ้าง พองขยายบ้าง หล่นไปบ้างอะไรเหล่านี้เป็นต้น มันตกจากที่สูง ก็อย่าลืมตา อย่าขยับตัว ไม่ต้องกลัวอะไร บางทีนั่งไปก็มีภาพต่างๆเกิดขึ้น เป็นภาพวิวทิวทัศน์บ้าง เป็นภาพอะไรต่างๆที่เราคุ้นเคยบ้าง แต่ว่ามันเป็นดวงใสๆหรือองค์พระใสๆ ก็อย่าไปรำคาญใจให้ดูไปเฉยๆ เดี๋ยวภาพเหล่านั้นก็จะเปลี่ยนไปเอง ภาพสุดท้าย เมื่อใจหยุดนิ่งในเบื้องต้น ก็จะเป็นดวงใสๆ อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ขนาดพระอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านั้นเป็นต้น แต่เราถ้าใจหยุดแล้วภาพสุดท้าย ในเบื้องต้น เมื่อใจหยุดแรกมันจะเกิดอย่างนี้ เพราะฉะนั้นภาพอะไรต่างๆที่ผ่านเข้ามา ดังกล่าวนั้น ให้ดูไปเฉยๆ จะภาพน่ารักน่าเกลียดน่าชังไม่อยากได้ก็อย่าไปยินดียินร้าย ภาพสวยสดงดงามก็อย่าไปยินดี ภาพที่ดูไม่งาม ก็อย่าไปยินร้ายอย่าไปตกอกตกใจ อย่าไปเข้าใจผิดว่ามีมารมา มีอะไรต่างๆมาทดลองเรา หรือภาพกรรมภาพเวรอะไรต่างๆอย่าไปคิด คือใจตอนช่วงนั้นอย่าไปคิด เรื่องอะไรทั้งสิ้นดูเฉยๆไม่ว่าภาพที่น่าดูหรือไม่น่าดู น่าดูก็ไม่ยินดี ภาพไม่น่าดูก็ไม่ยินร้าย คือเฉยๆทำใจนิ่งเฉยๆทำหน้าที่เป็นผู้ดูที่ดีที่ไม่กำกับ เหมือนผู้ที่เจนโลกนี้เนี่ย เห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่และเสื่อมสลายไป ของชีวิต ของสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลาย มาตลอดระยะกาลเวลาที่ผ่านมาด้วยใจที่เป็นปกติ แล้วก็ทำใจให้มันเป็นปกติ ไม่เห็นยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเป็นปกติ เห็นแล้วแต่มันภาพคนละภาพกับที่เราอยากได้ก็ยังคงเป็นปกติ เป็นภาพที่ดี สวยๆงามๆเหมือนภาพ เทพบุตรเทพธิดา ก็อย่าไปเข้าใจผิดว่าเราไปสวรรค์แล้ว ก็ดูไปเฉยๆก็อย่าไปยินดีอะไร แม้เป็นภาพ อะไรที่ใกล้เคียงกับดวงธรรมดวงพระก็เฉยๆเป็นภาพที่ไม่ดีดูแล้วน่าเกลียด ไม่น่าดูก็ดูเฉยๆเหมือนกัน อย่าไปยินอะไรเนี่ย ทำอย่างนี้แค่นี้เท่านั้นแหละ ลูกทุกคนก็จะกำความสำเร็จที่จะเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว การมีภาพเกิดขึ้นภายในใจ ไม่ว่าเป็นภาพน่ารักน่าชัง แปลว่า เรามีสมาธิมาในระดับหนึ่งแล้ว ถ้าจิตบริสุทธิ์มันก็จะเป็นภาพที่สวยงาม ถ้าบางส่วนของจิตยังไม่บริสุทธิ์ มันก็จะเป็นภาพที่ ไม่สวยงาม แต่มันก็เป็นเหมือน กระจกเงาส่องสะท้อนให้เราเห็นว่า ใจเราบริสุทธิ์อย่างไหน เรามีหน้าที่หยุดกับนิ่งดูไปเฉยๆอย่างนี้เท่านั้นแหละ เดี๋ยวภาพที่น่ารักน่าชังเหล่านั้นมันก็จะเปลี่ยนไป เป็นภาพที่ สดใส สว่างไสว ที่จะนำใจให้ตั้งมั่นเป็นหนึ่งเป็นเอกคตา มีอารมณ์ดีอารมณ์เดียวแล้วก็อารมณ์สบาย สงัดจากกามจากบาปอกุศลธรรม และความเห็นถูกจะเกิดขึ้น เกิดขึ้นมาเอง เพราะฉะนั้นภาพสุดท้ายมันก็จะเป็นดวงใสๆในจุดเบื้องต้นของหยุดแรก แล้วหลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของหยุดในหยุด หยุดสองหยุดสามหยุด สี่หยุดห้ากระทั่ง นับหยุดไม่ถ้วนเข้าไปเรื่อยๆ ก็จะเห็นไปตามลำดับ นี่คือสิ่งที่ลูกทุกคนจะต้องศึกษาเรียนรู้เอาไว้ดี เพื่อที่เราจะได้นั่ง เวลานั่งตามลำพังจะได้มั่นใจ ไม่กลัวบ้า อย่างที่เขาเล่าลือกัน ไม่กลัวที่จะเห็นในสิ่งที่น่ากลัว ไม่กลัวที่เขาบอกว่านั่งแล้วจะตายไปแล้วไม่กลับ หรืออะไรยิ่งกว่านั้น เราจะได้มั่นใจเนี่ยถ้าเราได้ศึกษา เรียนรู้เอาไว้ เหมือนหมองูที่จะจับงูเห่างูจงอาง ก็จะต้องศึกษาเรียนรู้ธรรมชาติของงูพิษอสรพิษนั้น ซึ่งใครในโลกก็กลัว แต่หมองูรู้วิธีเขาก็ไม่กลัว ก็จะจับงูนั้นได้ อสรพิษนั้นได้อย่างสบายสบาย เพราะรู้วิธีการ นี่ก็เช่นเดียวกัน ถ้าลูกทุกคนรู้วิธีการอย่างนี้แล้ว ความรู้สึกว่านั่งสมาธิแล้วจะเกิดโทษนั้นมันก็จะหมดไป ตรงข้ามสมาธินี่แหละ จะทำให้เกิดคุณประโยชน์ กับเรา เพราะจะเป็นจุดเชื่อมโยงใจของเรากับศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ให้เข้าถึงความสุขที่แท้จริง ซึ่งเป็นรากฐานแหล่งกำเนิดแห่งความคิดคำพูดและการกระทำที่ดี นำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตและในธุรกิจการงาน กับการสร้างบารมีของเรา โลกจะสันติสุขได้ ต้องเริ่มต้นจากที่เราก่อน ชีวิตในครอบครัวจะเกิดความผาสุกไม่ขัดแย้งกัน ก็เริ่มต้นที่หยุดแรกของใจเราก่อน แล้วจึงจะขยายไปสู่สมาชิกภายในบ้าน เพื่อนบ้าน หมู่บ้าน ตำบล อำเภอ จังหวัด ประเทศ ประเทศเพื่อนบ้าน นานาชาติ แล้วก็ทั่วโลก ทุก สิ่งดังกล่าวที่ดีนั้น เริ่มต้นจากเราทั้งสิ้น เริ่มต้นจากหยุดแรกที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดทั้งสิ้น ซึ่งเราไม่เคย ได้ยินได้ฟังได้เรียนรู้มาก่อน นี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญ ประหยัดสุดประโยชน์สูง ในการสร้างสันติสุขหรือสันติภาพให้เกิดขึ้นกับโลกใบนี้ ให้ฝึกหยุดใจนิ่งๆ ดังที่ได้แนะนำมาตั้งแต่เบื้องต้น ตอนนี้ให้รู้ทุกคนต่างคนต่าง นั่งกันไปเงียบๆ